ครับต่อไปนี้ จะจะจ๊อย ทำนองม้าย่องโดยมะนาวล่องของซึ่งเป็นทำนองโวย ให้ฟังนะครับ อันนี้ ผมจะเอาค่าวหงหินนะครับ ค่าวหงหิน เป็นนิยายธรรมกำม่วนเรื่องม่วนของคนล้านนาไทยเฮาแต่ก่อนนี้ บ้านป้าน้อยป้าหนานที่เปิ้นอ่านตัวเมืองออก ค่ำมาจะมีเจ้าบ้านไปขอฟังจากป้าน้อยป้าหนาน เล่าข่าวให้ฟัง คล้ายๆไปหาความบันเทิงก่อนนอนเหมือนกับเรา ดูหนัง จากโทรทัศน์ หนังหลังข่าวก่อนนอนอย่างทุกวันนี้ครับแต่ก่อนนี้ต้องไปหาฟังจากป้าน้อยป้าหนานที่เปิ้นอ่านตัวเมืองได้ ก็ผมจะ เล่าข่าว เรื่องหงหินนะครับคือ คือฟังเป็นตัวอย่างว่า ม้าย่องอ่านโวยๆเนี่ยเป็นจะได จากบทที่หนึ่งของค่าวหงหินนะครับ จักสำแดงคุณคะกุณหน่อเนื้อจาดเจื้อเจ้าโพธิสัทธาตามพระเตศไว้เดิมมีไข่จ้าแห่งในยนาสืบมาก่อนอันตาบ่หันหูฟังแม่นมันหลอนทิพย์ดวงธรรมพระพุทธ วจีกรรมบ่เพียนพิรุธขอลดโทษเสียงภัยยามีเมืองหนึ่งนั้นบุรีรัฐาชื่อว่าพาราณสีเอกอ้างมีป้อมปราการเชิงเทินเอกอ้างก่อด้วยหินทานเขื่อนคับนานาทิสาอยู่ในบังคับถวายสวยขึ้นเมืองมูลทั่วพิภพกราบนบจอมคุณย่อมบริบูรณ์เรื่องฤทธิ์เข้มกล้าพระชนนานีจอมองค์นอลาเมืองปาลาตันไทยยักษ์ผีดิบอยู่ดงป่าไม้มาลักแม่เจ้ามารดาเอาไปซ่อนไว้ที่ไพรพฤกษาอาตมาจ่ายเสียกว่าจอยบ่รู้แห่งหนตำบลสักน้อยหายเย็นวอยเงียบมิดจตุทิสานานาจุทิศเกิดเกณฑ์ไพฟ้าตัวไปบ่ปะจัวปบตำบลหนในพระภูวในโศกาโศกเศร้าเต้ามีแต่จอมเตวีอยู่เฝ้าเจ็ดนางเนาแวดล้อมบุตรในขันหากมีจุต้องอยู่ผาสาทห้องมนเทียนหกนางหม่อมน้อยอยู่สุขสะเทียนพลัดเปลี่ยนเว้นกันอยู่น้อมเฝ้า กันกำหนดเถิงผาสูตรองค์เจ้าหกนางเล่าคลอดต้องเป็นบุรุษตั้งหกปีน้องสมศักดิ์มาเล่างามมีพระนางเก้าเจ้าบัวจีลามจอมนางงามบอกพระสูตรใด พระปิตาจึงบังคับให้พึทว่าตายบอกตัก อย่างนี้ครับคือว่าไปเป็นวรรคเป็นวรรคเป็นวรรค แต่ถ้ามีคนเล่าสองคนสามคนยิ่งม่วนเพราะว่าขณะที่คนหนึ่ง หยุดหายใจอีกคนหนึ่งก็มีเสียงสืบต่อไป เปลี่ยนกัน หยุดหายใจแต่ถ้าคนเดียวนี่จะอิดพอง จะต้องมีเสียงยาวพอที่จะหยุดหายใจตัดที่ว่าบ่เสียความ รู้สึกหรือบ่เสียทำนองบ่เสีย การต่อเนื่องของข่าวเป็นต้นนะครับอันนี้คือการจ้อยแบบ เวยๆเนื่องจากเรามีเวลาน้อยแต่ว่าบทข่าวนั้นมันยาวเป็นต้นนะครับอันนี้คือการ จ้อยแบบ ม้าย่องหรือมะนาวล่องของ อีกบทหนึ่งครับที่กับผมขอยกตัวอย่าง ของเก่าโบราณกับผมจำมาตั้งแต่เป็นละอ่อน คือข่าวตลก อัศจรรย์สำคัญแต่ตักมันประหลาดนักเฮาบ่เคยหันมีวันหนึ่งนั้นหลายคนตัวกันมีผมบ่พันบ่ตันบ่อายปากันเอาใส่ดักตามต้องห้วยตามเทิมดอยป่าแพะ ปูนอัศจรรย์เหมือนเล่นยักษ์และมาดักถูกได้อย่างแดงหนังหันกกงกเหมือนถ้วยตักแกงแป้งตาแดงแดงสีตานั่งไห้หมู่ผมตัวกันจึงเข้าไปใกล้ถามยางไปพร้อมพระยางก็จะไขบอกถ้อยว่าตักว่าปางก่อนกี้มีมาบ้านเดิมข้านั้นอยู่เมืองหงสาเปิ้นใจข้ามาเลี้ยงควายผู้ดองบ่พองจะถามกำงามถูกต้องตามธรรมเนียมไปเรื่องจ้อยขอเจิญผู้ยางคิงบางราน้อยจ้อยฮือหูข้าฟังดูอย่างมันก็จ้อยเป็นกำวอนหูว่าหมูอยู่หูผู้กินข้าวต้ม จักกิมเอาเสือมาแปลงจิ้นส้ม จักกาปล่อยลมเดือดเศร้า ป่าดุกป่าลิมขึ้นกินบะเป้าป่าขาวซ้ำไข่นอนคลางเหือดปีน้อย ฟังฝนยาค้างเจ้าแม่นาวางตายกันน้ำอ้อย อันนี้กลายมาเป็นกงเฮียบงนะครับ คือถึงตอนที่สำคัญที่ว่าควรที่จดจำโดยดีใครหัว เฮิดเล่นเป็นต้นก็ได้กระจาก ม้าย่องกลายมาเป็น กงเฮียบงช้าลงอีกหน่อย ครับขอบพระคุณครับที่ สนใจเรื่องข่าวจ้อยเพลงซอของเก่าล้านนาไทยเฮา ขอพี่ขอน้องขอลูกขอหลาน จดจำ แล้วก็นำไปสานสืบต่อ คือข่าวจ้อยเพลงซอเนี่ยยังอยู่คู่กับล้านนาไทย ในชั่วชีวิตของเฮาเนี่ยขออย่าให้มันสูญมาหายไปกับกาลเวลากับผมขอ ฝากไว้กับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่สืบไผจะมาสืบ ถ้าเฮาบ่เฮียนไผจะมาเฮียน ถ้าเฮาบ่ฮักไผจะมาฮักครับ ขอบพระคุณครับ